ส่วนที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปางอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 วิทยากรจิตอาสา 904 กำลังพลจิตอาสามณฑลทหารบกที่ 32 และกำลังพลจิตอาสากองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ให้บริการอำนวยความสะดวกกับผู้มารับบริการฉีดวัคซีนในแบบ Walk-in ตามโครงการของจังหวัดลำปาง Special Offer เลือกสูตรได้ตามใจท่าน100 วัน 100% ซึ่งมีประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปและยังไม่ได้รับการฉีดจำนวน 1,500 คน เดินทางเข้ามารับการฉีดอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเกราะป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ปลอดภัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบัน รวมถึงป้องกันไวรัสชนิดใหม่ๆที่อาจจะมีการแพร่ระบาดในอนาคต โอกาสนี้กำลังพลจิตอาสาพระราชทานได้นำเจลล้างมือพระราชทานแจกจ่ายแก่ประชาชนที่มารับการฉีดวัคซีนเพื่อใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอีกด้วย